จะพบกับน้องเบลหรือยังถ้าพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยแล้
เย้
ว
โอเค ได้อยู่แสดงว่าทุกคนพร้อมแล้วนะฮะ Good Food Good Vibe ของเราวันนี้นะฮะ กับสีสันเราไปสนุกกับศิลปินของเราเลยนะครับ กับ Bell Warisara please make some noise.
สวัสดีค่ะ Bell Warisara จากค่ายโฮมวันมิวสิกค่ะ ขอเสียงชาวพัทยาดังๆหนึ่งทีได้ไหมคะ สุดยอดสุดยอด วันนี้เคยร้องเพลงไหนได้ใช่ไหมคะ ฉันชอบจริงๆเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกัน เหมือนว่าเวลาของเรานั้นผ่านไปเร็วทุกวันที่อยู่กันไปแล้วทุกครั้งที่เราเจอกัน เวลาจะมาแค่ไหนก็ไม่เคยพอ ไม่รู้อะไรที่ทำให้เราเข้ากันแบบนี้ ทุกเรื่องก็ดูมันจะเข้าใจ ฉันไม่ต้องพูดอะไรเธอก็รู้ว่าชอบอะไร จะหาแบบเธออีกคนได้ที่ไหนกันอยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคนหรือไมโครเวฟอุ่นใจไม่เคยจะหมดเธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆ เธอเหมือนท้องฟ้าตอนเย็นที่มันอบอุ่นเหลือเกินชีวิตที่ฉันมีเธอเพลิดเพลินเธอทำให้ฉันรู้สึกดีอยากอยู่ด้วยกันไป อยากพกเธอไปติดตัวได้ทุกที่เลยอยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคนหรือไมโครเวฟอุ่นใจไม่เคยจะหมดเธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆแดดออกก็ยังไม่อุ่นก็ตอนที่อยู่กับเธอคืนนี้จะแกล้งไม่มีเพราะเห็นว่าจะได้เจอบางครั้งก็หน่อยก็ไม่ทำให้ฉันตาพร่าผมที่ฉันกอดกับเธอไม่ใช่คนแต่ว่าเธอ ฮุกสุดท้ายนะถ้าใครร้องได้ช่วยกันนะ ข้างบนขอดูมือหน่อยได้ไหม อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคนหรือไมโครเวฟอุ่นใจไม่เคยจะหมดเธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน นะ อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคนหรือไมโครเวฟอุ่นใจไม่เคยจะหมดเธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆพัทยาท่อนต่อไปนี้อยากให้ทุกคนช่วยเล่นอะไรกับเบลหน่อยได้ไหมขอดูมือทุกคนสูงสูงสองมือได้ไหม Put your hands up in the air ขอสองมือนะ ถ้าใครชูสุดแขนขอให้ถูกหวยงวดหน้านะพร้อมกันนะ one two ชาดาดาดา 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 อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆชาดาดาดา ชาดาดาดา ชาดาดาดา อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆ